สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักร้อยบนครับ ซึ่งเป็นสูตรคำนวณใหม่ครับ ลงคลิปนี้ก็สมาชิกท่านผู้ชมดูนะครับในงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ สมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ ผมก็นำสูตรใหม่ลงคลิปให้สมาชิก ได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับคำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ สูตรการคิดการคำนวณหาเลขตัวเด่น ปักหลักร้อยบนสรุปเลข สูตร 5 สูตรชนกันนะครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักร้อยบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณครับ เพื่อหาเลขเด่นหลักร้อยบนทั้งหมด 5 สูตรครับ ในแต่ละสูตรนะครับ หลักการคิดการคำนวณก็จะนำเลข รางวัลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ3เลขท้าย เลขรางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัวล่าง และเลขท้าย 3 ตัวล่าง ทั้ง 4 ชุดนะครับ มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับ มาดูสูตรที่ 1 กันเลยนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ให้นำหลักร้อยบวกหลักร้อยครั้งที่ 1 ครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 ก็คือเลข 3 ครับ บวกหลักร้อยครั้งที่ 1 ก็คือเลข 6 ครับนำ3บวก6นะครับ ในสูตรครับ100บวก100ครั้งที่ 1 เท่ากับ3บวก6 3บวก6เท่ากับ9ครับได้เลข9ได้เลข9ก็บวกจากเลข9ครับ เพิ่มขึ้นไปนะครับ ให้ได้เลข 8 ตัว 8 หลักครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 ครับ ให้ได้ 8 ตัว 8 หลักครับ ต่อไปสูตรต่อไปครับ ในสูตรที่ 2 ครับ สูตรที่ 2 ให้นำหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 บวกหลักหน่วย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 บวกหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 2 ครับ หลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 1 ก็คือ 6 ครับ บวกหลักหน่วย3บวกหลักหน่วย 3 ตัวล่าง ครั้งที่ 1 ก็คือ 5 ครับ บวกหลักร้อย 3 ตัวล่างครั้งที่ 2 ครับ ครั้งที่ 2 ออก 2 4 8 คือครั้งที่เลข 2 ครับเท่ากับ6บวก5บวก2นะครับ ในสูตรครับร้อยครั้งที่ 1 บวกหน่วยครั้งที่ 1 บวกร้อยครั้งที่ 2 เท่ากับ6บวก5บวก2 6บวก5เท่ากับ11 11บวก2เท่ากับ13ครับ ได้ 13 ครับ เอา 3 ตัวหลังเลขทำสูตรนะครับ ได้ 3 บวกจากเลข 3 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 8 ตัว 8 แล้วครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับ นี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่3ครับ สูตรที่3ให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างครับ หลักพันรางวัลที่1นะครับหน่วย10ร้อยพันคือเลข2ครับบวกหลัก10บน บวกหลักหน่วยบนครับหลักหน่วยบนคือ7ครับแล้วก็บวกหลัก10ล่างครับหลัก10 3 2ตัวล่างครับหลัก10 2ตัวล่างคือ9ครับเท่ากับ2บวก7บวก9ครับในสูตรครับพันบวกหน่วยบนบวก10ล่างเท่ากับ2บวก7บวก9 2บวก7เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18ครับเอา10เอา8ตัวหลังเลขทำสูตรครับได้เลข8ก็ บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปนะครับให้ได้เลข8ตัว8หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5ครับนี่คือสูตรที่3ครับ ต่อไปสูตรที่4ครับสูตรที่4ให้นำหลักหมื่น บวกหลักหน่วยบนครับหลักหมื่นรางวัลที่1ครับ หลักหมื่นรางวัลที่1ก็คือเลข1ครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นหมื่นคือ1ครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับหมื่นบวกหน่วยบนคือ7ครับเท่ากับ1บวก7นะครับหลักหน่วยครับหมื่นบวกหน่วยเท่ากับ1บวก7ครับ ในสูตรครับหมื่นบวกหน่วยบนเท่ากับ1บวก7 1บวก7ได้เท่ากับ8ครับได้เลข8ทำสูตรเลยครับบวกจากเลข8เพิ่มไปให้เลข8ตัว8หลักครับ8 9 0 1 2 3 4 5ครับนี่คือสูตรที่4ครับต่อไปสูตรที่5ครับสูตรที่5นะครับ ให้นำหลักแสนนะครับหลักแสนรางวัลที่1บวกหลักพันรางวัลที่1บวกหลัก10เลขท้าย2ตัวล่างครับ หลักแสนรางวัลที่1ก็คือ9ครับบวกหลักพันบวกหลักพันรางวัลที่1คือ2ครับแล้วก็บวกหลัก10 2ตัวล่างก็คือ9ครับเท่ากับ9บวก2บวก9ครับในสูตรที่5นะครับ ในสูตรที่5แสนบวกพันบวก10ล่างเท่ากับ9บวก2บวก9 9บวก2เท่ากับ11 11บวก9เท่ากับ20ครับ เท่ากับ20เอา0ตัวหลังเลขทำสูตรครับได้0ก็บวกจากเลข0เพิ่มไปให้เลข8ตัว8หลักครับ0 1 2 3 4 5 6 7นะครับเมื่อได้เลขทั้ง5สูตรคำนวณนะครับ5สูตรคำนวณก็จะนับแต้มชนกันนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักร้อยบนครับเพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับปักหลักร้อยบนมานับแต้มตั้งแต่เลข1กันเลยครับจะชนกี่สูตรครับ ดูเลข1ครับมานับดู1เลข1นะครับ เลข1ก็คือ1สูตรครับ1สูตรสูตรที่2นี่เลข1ไม่มีนะครับสูตรที่2เลข1ไม่มี3 4 5 7 8 9 0ไม่มีเลข1ไม่มีเลข1ก็ข้ามไปครับไม่ต้องเสียเวลานับต่อครับนะไม่ครบ5สูตรก็เอาเฉพาะ ตัวเลขที่ครบ5สูตรแค่นั้นนะครับ มาที่ครบ5สูตรครับต่อไปเลข2ครับ เลข2 1สูตร1สูตรสูตรที่2ครับ สูตรที่2 3 4 5 6 7 8 9 0เลข2ไม่มีครับไม่มีเลข2ครับในสูตรที่2เลข2ก็ไม่มีนะครับเมื่อมีเลข2ก็ข้ามไปนะครับ ข้ามไปครับต่อไปเลข3ครับ นับแต้มเลข3นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับ เลข3ชน5สูตรครับจากทั้งหมด ตัวเลข10ตัวครับเลข3เป็นตัวที่ชนนะครับเด่นนะครับชนเด่นคือ5สูตรตัวที่1ครับเลข3ครับ เขียน3ไว้ก่อนนะครับเลข3ครับ ตัวต่อไปครับเลข4ครับนับแต้มเลข4เลยนะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข4ชน5สูตรนะครับเลข4ครับชน5สูตร ขอโทษครับเลข4นะครับเลข4ไม่ใช่เลข5ครับเลข4ครับ ชน5สูตรครับเลข4นะครับ ต่อไปเลข5ครับ เลข5ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข5 5สูตรนะครับ เลข5นะครับ5สูตรครับเลข5ครับ5สูตรครับ ต่อไปเลข6ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่3เลข6ไม่มีนะครับสูตรที่3สูตรที่4เลข6ไม่มีครับ8 9 0 1 2 3 4 5 8 9 0 1 2 3 4 5เลข5เลข6ไม่มีครับ ต่อไปเลข7ครับสูตรที่1ครับเลข7ไม่มีนะครับ9 0 1 2 3 4 5 6ไม่มีเลข7ครับข้ามไปเลยครับ ข้ามไปเมื่อไม่มีเลข7ก็ข้ามไปครับต่อไปเลข8ครับ เลข8ในสูตรที่1เลข8ก็ไม่มีนะครับ9 0 1 2 3 4 5 6ไม่มีเลข8ไม่มีเลข8ก็ข้ามไปครับเพราะไม่เลข ไม่ครบ5สูตรครับตัวเลขไม่ครบ5สูตรไม่เป็นเลขเด่นครับต่อไปเลข9ครับ นับแต้มเลข9ครับ1สูตร1สูตรในสูตรไม่มีเลข7เลข8ตัดไปแล้วครับเลข9ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร สูตรที่5เลข9ไม่มีนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7นะครับไม่มีเลข9ครับ0 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีเลข9ไม่มีเลข9เลข9ไม่เด่นนะครับไม่เป็นเลขตัวเด่นนะครับนั่นนี่คือสูตรที่5ไม่มีเลข9ครับต่อไปตัวสุดท้ายเลข0ครับเลข0จะชนกี่สูตรครับ มาดูเลข0นับแต้มเลข0ครับเลข0 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรครับเลข0ชน5สูตรเลยครับทั้งหมดใน5สูตรก็ชน5สูตรเลข0ครับเป็นตัวที่4ครับ เป็นตัวที่4ก็คือเลข0ครับ เลข0นะครับเป็นตัวที่4นะครับคือเลข0ชน5สูตรครับนี่คือ จากสูตรที่คำนวณนะครับที่คำนวณได้เลขเด่นเลขปักหลักร้อยบนครับที่ผมได้คำนวณคิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่นะครับ สูตรแนวทางใหม่ที่ผมได้คำสรุปตัวเลขสูตรที่เดินดีที่สุดครับนำมาเทียบมาชนกันนะครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นที่สุดในเลขตำแหน่งปักหลักร้อยบนครับงวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 2564 ครับจากการสรุปเลขสูตรทั้งหมด 5 สูตรครับ ทั้งหมด 5 สูตรนับแต้มชน 5 สูตรจะได้เลขเด่นอยู่ที่ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวนั้นก็จะมีเลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 0 ครับ 4 ตัวครับ 3 4 5 0 3 4 5 0 นี้ตัวไหนจะเด่นที่สุดนะครับผมสรุปความน่าจะเป็นนะครับ เลข 3 ถ้าวิเคราะห์ตามตัวเลขนะครับเลข 3 นี่ 2 งวดติดกันนะครับ 2 งวดติดกันครับเลข 3 ครับมา 2 งวดติดกันไม่น่าจะเดินต่อครับ มา 2 งวดติดกันแล้วครับเข้าตั้งแต่งวด 9 3 9 5 ครับ 395 เลข 3 เดินมา 2 งวดต่อกันนะครับเลข 3 ในตำแหน่งหลักร้อยครับ งวดล่าสุดก็คือ 3 นะครับไม่น่าจะเดินต่อครับก็จะเหลือเลข 4 เลข 5 เลข 0 ครับ เลข 4 เลข 5 เลข 0 ใน 3 ตัวครับตัวไหนเด่นที่สุด ความน่าจะเป็นครับผมสรุปความน่าจะเป็นตัวเด่นตัวเดียวครับผมจะให้ แนะเป็นแนวทางสมาชิกครับระหว่าง 3 4 4 5 0 นะครับ 450 ถ้าวิเคราะห์ตามตัวเลขเด่นผมเน้นไปที่ตัวเดียวครับ ผมเน้นเด่นตัวเดียวน้ำหนักมาที่เลขนะครับ เน้นมาที่เลข 5 มากกว่าตัวอื่นครับในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ครับเน้น ไปที่เลข 5 ตัวเดียวครับความน่าจะเป็นครับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ ตรงใจท่านหรือไม่ครับผมเน้นไปที่เลข 5 ครับความน่าจะเป็นนะครับเน้นน้ำหนักเลข ปักหลักร้อยบนครับเน้นที่เลข 5 นะครับ 5 ตัวเดียวความน่าจะเป็นครับนี่คือข้อมูล แนวทางเลขปักหลักร้อยบนที่ผมได้สรุปสูตร 5 สูตรชนกันครับเพื่อหาเลขตัวเด่นในตำแหน่งหลักร้อยเด่นที่สุดก็คือเลข 5 ครับนี่คือข้อมูลนะครับ สมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมก็โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจครับ การคำนวณสูตรการคำนวณหาเลขตัวเด่นนะครับผมก็สรุปตามสูตรที่ ตามคำนวณสูตรย้อนหลังไปครับเพื่อหาตัวเด่นที่สุดมาลงให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลเลขเด่นปักหลักร้อยบนสรุปเลข 5 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับหาเลขตัวเด่นที่สุดนะครับมาเป็นแนวทางให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับ ขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ